ไอ้ประวัติอะ
ตอบเปรี้ยวเลย รถเสียงครับรถเสียง
ก็เป็นเพื่อนของเพื่อน
เพื่อนของเพื่อนเหรอ ไปซื้อมาแล้วไปรู้จักเขาได้ไง
ก็ตอนไปเที่ยว
ไปเที่ยว แล้ว <coughs> เขาบอกมาเขาได้ปืนมาจากไหน
ไม่
แล้วแบงค์ซื้อมาเพื่อต้องเอาปืนไปทำอะไร
ผมชอบ
ชอบเหรอชอบสะสมมาเหรอ แล้วตอนตำรวจไปค้นทำไมเราถึงต้องเอาปืนไปไว้ท้ายรถด้วย
ครับ
ทำไมเอาปืนไว้ที่รถอ่ะ
ก็ผมมีคดีอยู่ผมไม่อยากเอาเก็บไว้บ้าน
อ๋อกลัวถูกค้นบ้านอะไรเงี้ยเหรอ แล้วเรายอมรับไหมเนี่ยอาวุธปืนที่เราได้มาเนี่ย
ยอมรับ
ยอมรับนะ
เคยเอาไปยิงไหม
รู้ไหมคะว่ามันเป็นอาวุธสงคราม
รู้ครับ
รู้ไหมว่าครอบครองไว้แล้วมันจะผิดกฎหมายอ่ะปืนพวกนี้นะมันเป็นปืนที่ประชาชนทั่วไปเนี่ยครอบครองไม่ได้ อันตรายนะ
เราจะเอาไปส่งให้ใครหรือเปล่า
ก็เดี๋ยวทาง ผู้กำกับจะส่งอาวุธปืนเนี้ยให้สส
ไปนั่งไปนั่ง เก็บป้ายเก็บ เนื่องจากในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 22 พฤษภาคมจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็สมาชิกสภากรุงเทพมหานครนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับตำรวจภูธรภาค 1จังหวัดนนทบุรีนะครับแล้วก็สภ.รัตนาธิเบศร์นะครับก็ได้ระดมกำลังนะครับกวาดล้างนะครับ ความผิดต่างๆที่เกี่ยวข้อง ที่เชื่อว่า จะมีผลกระทบต่อการเลือกตั้งในเขตกรุงเทพมหานครนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของอาวุธปืนอาวุธสงครามต่างๆนะครับก็ในวันนี้นะครับทางฝ่ายสืบสวนสภ.รัตนาธิเบศร์ก็ได้ ทำการจับกุม ผู้ต้องหานะครับพร้อมด้วย อาวุธปืนเป็นอาวุธสงครามนะครับเป็น ปืนยาวกึ่ง automatic นะครับ M16 นะครับพร้อมด้วยกระสุนปืนขนาดจุด 5.56 มิลลิเมตรนะครับจำนวน60 นัดนะครับก็จากการสืบสวนเนี่ยก็ทราบว่าผู้ต้องหาเองเนี่ยก็ มีอาวุธปืนในครอบครองนะครับทางเราเนี่ยก็ได้พยายามติดตามหาตัวมาโดยตลอดนะครับก็ในวันนี้เนี่ยปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยได้ขับขี่รถ Honda Jazz นะครับสีขาวอยู่ภายในบริเวณซอยเรวดีนะครับทางเราก็ได้ ไปแสดงตัวแล้วขอเข้าทำการตรวจค้นนะครับผลการตรวจค้นก็ปรากฏว่าพบ อาวุธปืนต่างๆที่อยู่ใน ท้ายรถนะครับท้ายรถของตัวผู้ต้องหาเองนะครับก็เบื้องต้นผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพนะครับว่าอาวุธปืนดังกล่าวเนี่ยเป็นของเขาเองนะครับ ส่วนประวัติที่มาของอาวุธปืนเนี่ย ทราบจากการซักถามผู้ต้องหาเนี่ยได้ซื้อมาจากจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเป็นจังหวัดนราธิวาสเมื่อประมาณ ปีไหนนะ ประมาณปีไหนนะหนุ่ม
7-8 ปีครับ
อะไรนะ
ซื้อมา7-8 ปีครับ
ซื้อมา 7-8 ปีนะครับในราคาประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับก็เบื้องต้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีการในตัวของตัวปืนเองเนี่ยได้มีการ เจียเอาเลขบางส่วนออกนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องตรวจสอบต่อไปนะครับว่าเป็นปืนที่เป็นปืนของทางราชการหรือไม่แล้ว ต้นทางหรือที่มาเนี่ยมาจากไหนแล้วก็ มีประวัติการไปก่อเหตุใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือไม่มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่นายทะเบียนไม่สามารถ ออกให้ได้นะครับครอบครองโดยผิดกฎหมายแล้วก็เป็นเรื่องของพกพาอาวุธปืนเข้าไป ในทางเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็นนะครับ
อืม
ก็เบื้องต้นเป็น2ข้อหา
ค่ะ
ครับผม
ทีนี้เป็นอาวุธสงครามแล้ว